สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวรฉัตร โฆษิตสุริยพันธ์ ห้อง 12 เลขที่ 50 นะครับ วันนี้ผมจะมาทำอาหารครับ รายการอาหารที่ผมเลือกไว้ก็คือ ปลาแซลมอนจี๊ดจ๊าดนะครับ มีส่วนประกอบดังนี้ครับ 1. มะเขือเทศครับ 2. ปลาแซลมอนสดนะครับ ส่วนเครื่องปรุงนะครับ ที่จะมาทำเป็นน้ำจิ้มนะครับ ได้แก่ 1. ผักชีครับ 2. น้ำมะนาวครับ 3. น้ำปลาครับ 4. กระเทียมครับ 5. น้ำตาลครับ และ 6 เป็นพริกนะครับ และก็อันเป็นมิกซ์สลัดนะครับ ขั้นตอนที่ 1 นะครับ ก็คือ การเอามิกซ์สลัดมาโรยตกแต่งนะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนที่ 2 นะครับ ก็คือ เอาเครื่องปรุงต่างๆ มาผสมกันให้กลายเป็นน้ำจิ้มอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนที่ 3 นะครับ นำมะเขือเทศและปลาแซลมอนมาประกอบตกแต่งนะครับ อย่างนี้นะครับ ต่อไปขั้นตอนที่ 3 นะครับ ให้เอานำปลาแซลมอนนะครับ มา ประกอบตกแต่งต่อทีครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือการนำน้ำจิ้มครับ มาราดลงไปครับ เสร็จแล้วครับนี่คือ รายการอาหารที่ชื่อว่า ปลาแซลมอนจี๊ดจ๊าดนะครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะนำไปเสิร์ฟอาหาร
ให้กับคุณแม่
ให้คุณแม่กินนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วครับ
นี่คือแซลมอนปลาแซลมอน
กินด้วย เรา อร่อยมาก
<laughs> เขาก็เราขอจบ ขอจบรายงาน
ส่วนผสมที่จะทำให้อร่อยนะครับ ก็คือเครื่องปรุงน้ำจิ้มนะครับ ผมขอจบการทำ
รายงานคืน
อาหารเพียงเท่านี้นะครับ